สวัสดีครับ ผมคือเป็ดที่ถ่ายคลิปทุกอย่างเลยนะครับ
กระต่าย มาเลยนะครับทุกคน
เฮ้ย ออกไปเถอะนะ
ทำไมอ่ะ
เจ้ากระต่าย
ไม่
ซีซี่อยู่ไหนเนี่ย ซีซี่ เดี๋ยวเราไปหาซีซี่กัน เรากำลังถือโทรศัพท์ นี่ไงซีซี่ ซีซี่เป็นตุ๊กตาไดโนเสาร์ ทักทายพวกเขาหน่อย สวัสดี สวัสดี เป็นไง พวกเขาแจ๋วเปล่า
แจ๋วสิ
แล้ว พวกเธอคิดว่าจะแจ๋วหรือไม่แจ๋ว ถ้
แจ๋วสิ
าแจ๋ว คุณต้องกดไลค์ถ้า
อีอิงแจ๋ว
ไม่แจ๋ว คุณต้อง
ดิสไลค์
กด ใช่ และมาทักทายคุณอุ่งอุ่งกัน สวัสดี ฉันวิวัฒนาการได้ วิวัฒนาการ
กอก โอ้กอ
วิวัฒนาการแล้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวว้า น้องฉันตายนะครับทุกคน
ไม่รู้ ค่ะ ฉันว่าแบบนี้ดีกว่า บ๊ายบาย
อย่าเพิ่งกด